บทเรียนที่ 2 รักเลขคี่บทเรียนที่ว่าด้วยเรื่องความรักวุ่นๆแบบเราสามคนที่ได้หยิ่นอานันท์ วอวนรัตน์ยุ่นภูสนุมาแสดงนำในบท tencharlie และเพชรกล้า
ต่อให้โดนหอมแก้มโดนอะไรเงี้ยก็แบบไม่ได้รู้สึกอะไรอะ
มันไม่ได้ผลหรอก
ไม่ได้รู้สึกอะไรอะ
แรงจังนะเธอ
เขินมาก นอกจากซีนเขินๆแล้วก็ยังมีซีนแอคชั่น
แล้วเธอไม่คิดจะเข้าใจเราที่เราเข้าใจเธอป่ะก็มันจริงไหมล่ะเธอจะบอกว่าอยากให้มันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ไข่แทบแตก
และซีน
ขอโทษแม่ น้องวายวายว้ายว้าย
แรงจังนะเธอ
นี่แอบให้ดูกันแค่จิ้มๆของจริงจะสนุกขนาดไหนติดตามได้ในคลับสะพานไฟ2 Classify ตอนรักเลขคี่บอกเลยว่า
แรงจังนะเธอ